วังผาเนี่ยได้ อี เอส สิบเก้าจุดห้าแปด เต็มร้อย ทุ่งช้างได้ที่หนึ่งของน่านได้เก้าสิบสอง แต่ก็ยังโชคดีที่เราอยู่กลางๆ เพราะมีคนได้ศูนย์อยู่สามโรงพัก คืองอบสองแควแล้วก็นาหมื่น ต่อไปนี้นะสายตรวจจราจร ทุกคนต้องอาวุธครบนะ นะ เดี๋ยวสั่งตรวจปืนนะตรวจปืน ปลดแมกกาซีนก่อนนะแล้วก็สายไลท์ลูกออกตามปกติ เอาทั้งหมด ตรวจปืน คนลูกโม่ นะดึงก้าวถอยหลังไป แล้วดึงปืนออกมาข้างๆ แล้ว เอา ดันดันในเข็มลูกโม่อะเอาให้เออแล้วก็ส่องดู มีไหม ส่องเข้าหาตัวดิเองจะได้รู้ว่ามันมีไหมเออ เออ เอาถ่าย เข้าใจไหม ชักเท้าขวาลงไปข้างหลัง ดึงโม่ดึงออกมาเปิดโม่ ปลดกระสุนออก เข้าใจป่ะนะยังไม่ต้อง